สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 8 แล้วนะครับสำหรับ Ragnarok Poring Merge นะ วันนี้คุณหมี่เย็นจะพามาดูกันครับว่า เทคนิคในการกลับฐานไวๆเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่า เกมนี้ การกลับฐานเนี่ยถือเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เรา สามารถ เล่นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือในเมื่อด่านตัน เราไปต่อไม่ได้ เราก็จำเป็นจะต้องกลับฐาน หรือในเกมอื่นๆนี่ก็จะเรียกว่าการจุตินะครับ ก็คือการเริ่มต้นใหม่เนาะ แต่ว่าเริ่มต้นใหม่ที่แบบว่า เอาค่าพลังเดิมๆเนี่ยมาติดตัวมาใช้ได้นั่นเองนะครับ สำหรับในเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบกลับฐานเพื่อเอาแต้ม เอาเงิน เอาทองนะครับ เอาหินอัปเกรดเนี่ยเพื่อมาใช้ในการเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับ ก็คือการกลับฐาน อย่างตอนนี้ถ้าเกิดผมกดกลับฐานนะครับ ก็จะได้ทองทั้งหมด 21.35B นะครับ แล้วก็จะได้ผลึก สีฟ้าคือซึ่งเป็นผลึกของโปลิงเนี่ย 900,000 ผลึก รูบี้ 900,000 เม็ด แล้วก็ 200,000 209,000 นะครับ ผลึกของฝั่งเดมอน สำหรับเกมนี้นะครับ การกดกลับฐานเนี่ยจะเลือกได้ว่าในครั้งถัดไปที่เราเริ่มเล่นเนี่ย เราจะเลือก เอาทรัพยากรของทางฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดเลือกทางฝั่งโปลิง ในคราวถัดไปเราก็จะได้หินฟ้าที่เอาไว้อัปเกรด ทางฝั่งโปลิงออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกฝั่งเดมอนนะครับ เลือกฝั่งปีศาจนะ เราก็จะได้หินสีม่วงตรงเนี้ย เยอะขึ้นนะครับ สำหรับการกดกลับฐานแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมี cooldown นะครับ ในการกด 30 นาทีหลังจากที่กดไป อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเกิดผมกดกลับฐานนะครับ cooldown ก็จะเริ่ม run เลย อีก 30 นาทีถัดไปผมถึงจะกดได้ใหม่ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ว่ามีเทคนิคไหนที่จะทำให้เรากดกลับฐานเป็น loop ได้นะครับ ก็คือกลับฐานทุกๆ 30 นาที โดยที่ด่านสูงสุดตลอดเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวมากดกลับฐานกันก่อนเลย โอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับฐานมาแล้วนะ cooldown ตรงนี้จะเริ่มที่ 30 นาทีนับถอยหลังไปเรื่อยๆ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ทำเลยก็คือ กดบอลลูนไปก่อนหลังจากที่กลับฐานครั้งแรกครับ ดูโฆษณาให้เรียบร้อยนะ เอาละครับ หลังจากที่ดูโฆษณาเรียบร้อยแล้วเนาะ ด่านก็จะข้ามด่านไป การกดบอลลูนนี่ครับก็จะเป็นการข้ามด่านนะ โดยที่พอกดไปครั้งแรกนะครับ cooldown ก็จะ 30 นาทีเหมือนกันเลย ถึงจะเติมเต็มมาใหม่ได้นะ ซึ่ง stack สูงสุดนะครับที่เก็บไว้ได้ของบอลลูนเนี่ยจะเก็บได้สูงสุดที่ 3 ครั้ง การกดกลับฐาน 1 ครั้ง จะทำให้เราได้ stack บอลลูนเต็มเลยทันทีเป็น 3 stack นะครับ หลังจากนั้นเรากดข้ามด่านเนี่ย กดบอลลูนไปเนี่ย 1 ครั้งเลย เพื่อให้ cooldown เนี่ยมันนับถอยหลังที่ 30 นาทีเหมือนกัน สังเกตไหมครับ cooldown 30 นาทีจะเท่ากับ cooldown ของการกดกลับฐาน 1 ครั้งเลย ซึ่งหมายความว่าในการกดกลับฐาน 1 ครั้งเราสามารถกดบอลลูนเนี่ยได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ โอเค ซึ่งการกด 4 ครั้งเนี่ยจะเทียบเท่ากับ 80% ของด่านสูงสุดนะครับ 80% ยังไง ก็คือบอลลูน 1 ลูกนะครับ เราจะพาเราข้ามด่านไปได้สูงสุดที่ 20% ของด่านสูงสุดที่เราเล่นไว้ได้นะครับ 20% นะ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมเล่นไว้ได้สูงสุดที่ด่าน 3,527 นะครับ 20% ของ 3,527 ทางตัวเกมนะครับจะปัดระบบเป็นเลขกลมๆนะ ก็คือจะอยู่ที่ 705 ด่านนะครับ ก็คือเราสามารถกดได้ทั้งหมด 80% ซึ่ง 80% เนี่ยจะทำให้ผมไปหยุดอยู่ที่ด่านเท่าไหร่นะ 705 คูณ 4 นะครับ 7 4 28 5 4 20 ก็จะไปหยุดที่ด่าน 2,820 นะครับ โอเค 2,820 จะเป็นจำนวนบอลลูนสูงสุดที่ผมสามารถกดได้ โอเคนะครับ 80% นะ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ การอัพห้องแลบเนี่ยจะมามีบทบาทให้กับเราทันที ห้องแลบตรงนี้ครับ skip 1 กับ skip 2 นั่นเองนะครับ ถ้าคุณอัปเกรดไว้นะ ให้พอดีกับ 20% สุดท้ายเนี่ย ซึ่งในกรณีนี้ก็คือจะเป็น 705 ด่านใช่ไหมครับ ถ้าผมอัพไว้ได้จนถึง 705 ด่านเนี่ย มันก็จะช่วยให้ผมแบบกดบอลลูน 4 ครั้งแล้วไปที่ด่านสูงสุดได้ทันที เข้าใจไหมครับ ถ้ายังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ การ skip stage 1 กับ skip stage 2 นะครับ จะมีส่วนช่วยก็คือหลังจากที่กดกลับฐาน จะทำให้ข้ามด่านเริ่มต้นจากเลเวล 1 ได้เลย ถูกต้องไหมครับ จากตรงนี้ 15% นะครับ กับ 220 ด่านนะ 15% ของ 3,500 เนี่ยครับ จะอยู่ที่เราด่าน 525 นะ รวมกับ220 ด่านตรงนี้ครับ ก็จะทำให้ผมได้ด่านเริ่มต้นที่ 745 ด่าน ซึ่งพอไปรวมกับบอลลูนทั้งหมด 4 ลูกนะครับ ก็จะทำให้ผมไปตันที่ด่านสูงสุดทันที โอเคครับ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าการทำเทคนิคบอลลูนเนี่ยทำอย่างไร ขั้นแรกคุณจะต้องอัพ Skip Stage 1 กับ Skip Stage 2 ไว้ให้เพียงพอ เพื่อให้ได้เท่ากับปริมาณ 20% ส่วนแรกก่อนนะครับ จากนั้นคุณค่อยใช้บอลลูนอีก 4 ลูกเพื่อเติมเต็ม 80% ที่เหลือ ให้กลายเป็นด่านสูงสุด จากนั้นพอครบ 30 นาที คุณสามารถกดกลับฐาน แล้วทำเทคนิคเนี่ยครับวนไปได้เรื่อยๆเลย จนกว่าคุณจะพอใจแล้วค่อยดันไปด่านสูงสุดได้เรื่อยๆครับ โอเค อย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อ EP ที่ 7 นะ อย่างอันนี้นะครับ Skip Stage เนี่ย ที่เป็นเปอร์เซ็นต์จะมีบทบาทมากในช่วงหลังๆ ถูกไหมครับ เพราะว่าแค่จำนวนตายตัวเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้วครับ การมีแบบเปอร์เซ็นต์เข้ามาช่วยจะทำให้ได้การข้ามด่านที่สูงมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการกดข้ามด่านอย่างไรให้ไปด่านสูงสุดได้ภายในเวลา 30 นาที เพื่อที่คุณจะทำระบบกลับฐานแบบวนลูปนะครับ วนไปเรื่อยๆเลย การทำแบบนี้จะทำให้คุณมีทองมากพอที่จะเอามาใช้อัปเกรดฮีโร่นะครับ รวมถึงมีหิน Enhance นะครับ มาอัปเกรดตัวละครของคุณได้มากพอด้วย และแน่นอนก็จะทำให้คุณได้รูบี้มากขึ้นด้วยเช่นกันครับ คุณทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอใจ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการกลับฐานที่ทำอย่างไรทุก 30 นาทีทำให้กลับฐานได้ที่เลเวลสูงสุด แล้วก็ได้ผลตอบรับที่สูงตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดมีตรงไหนไม่เข้าใจนะครับ หรือสงสัยในส่วนไหนที่ผมอธิบายแล้วอาจจะไม่เคลียร์นะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมเห็นผมก็จะรีบมาตอบทันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนที่ 8 ก็จบลงแล้วครับ เทคนิคการกลับฐานสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ